ได้จับกับเขาสักทีนะ รอกหยดน้ำตัวจบในงบ สองพัน ได้ สอง spool ได้ตลับลูกปืนเซรามิกไฮบริดแล้วที่สำคัญ น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้น นี่คือรอกหยดน้ำจากค่าย SEASIR ชื่อรุ่นว่า เอ็ม วัน ตัวนี้ถูกขายได้สักพักแล้วนะ แล้วซึ่งมีคนมารีวิว พูดไปในทิศทางเดียวกันว่า ลื่นดีตีไกล คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย วัสดุที่ได้ดีมากๆ body frame กลางเป็นโลหะ ฝาด้านข้างเป็นคาร์บอน star deck คาร์บอน แขนคาร์บอน จับยางหนึบๆนุ่มๆ spool แกนสั้นน้ำหนักแค่ สี่จุดเก้า กรัม เฟืองขับอลูมิเนียมอลลอยสเปคที่ให้มาแน่นๆตลับลูกปืนกันน้ำเค็ม สิบบวกหนึ่ง ball bearing อัตรา gear ratio เจ็ดจุดหก ต่อ หนึ่ง รอบ ถือว่าสูงมากๆ กำลังเบรกที่ให้มาถึง ห้า กิโล และได้ถึง สอง spool เล่นได้ทั้งเหยื่อหนักเหยื่อเบา สามารถตีได้ตั้งแต่เหยื่อหนึ่งใช้งานได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม
ใช้
รับจบในตัวเดียวคุ้มค่ามากๆ
จาก
ราคาเต็ม สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนี้จัดโปรโมชั่นได้ราคาพิเศษเหลือแค่
ตอน ได้ หนึ่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากได้รอกหยดน้ำน้ำหนักเบาวัสดุดี
วัด
สเปคแน่นรีบกดก่อนหมดโปรโมชั่น SEASIR M วัน